พบกันอีกเช่นเคยนะครับ จากร้าน MAXAM หนังแท้ร้อยล้าน วันนี้นำเสนอเกี่ยวกับกระเป๋าสะพายนะครับ เป็นกระเป๋าใส่เอกสาร หรือว่าเรียกว่ากระเป๋า Messenger สำหรับเก็บเอกสารและส่งเอกสาร เหมาะสำหรับ ชาวมอเตอร์ไซค์ทั้งหลายเป็นที่ชื่นชอบ เพราะว่าสะพายไปได้ ติดหลังติดตัวไปได้ตลอดเลยนะครับจะหิ้วหรือสะพายก็ได้ เป็นหนังแท้เป็นหนังจระเข้ ด้านหน้าของกระเป๋าใบนี้เด่นมากเลยนะครับโหนกสวยๆเต็มวัยมี6เม็ดด้วยกัน มีช่อง ใช้งานได้หลายช่อง ด้านหน้ามีช่อง ซิปเล็ก สำหรับใส่เอกสารเล็กๆน้อยๆแล้วก็มีช่องใหญ่อีกช่องหนึ่ง มีสายสะพาย ซึ่งเป็นสายสะพายที่เราทำจากหนังจระเข้แท้อีกเช่นกัน นะครับ เป็นหนังจระเข้ สายสะพายนี้สามารถถอดออกได้และปรับได้ ปรับขนาดให้สั้นยาวได้ ส่วนกระเป๋าใบนี้ สวยเด่นตรงที่ว่าด้านหน้าของกระเป๋า มีโหนกอย่างชัดเจนนะครับ มีให้เลือกหลายสี มีให้เลือกสี ดำ super black ดำจริงๆหรือไม่ก็อีกสีหนึ่งสีน้ำตาลเม็ดมะขามนะครับ สีน้ำตาลเม็ดมะขามก็ดูสวยงาม แล้วก็ สีแทน เป็นกระเป๋าที่นิยมมากเลย ราคาก็ไม่แพง เป็นหนังจระเข้เกือบทั้งใบ เป็นหนังจระเข้แท้ทั้งใบ ส่วนด้านในเป็นหนังวัว ซึ่งเราใช้หนังวัวเกรดเอเป็นหนังซับใน กระเป๋าใบนี้ ดูเท่มาก ใช้ได้สำหรับผู้หญิงและผู้ชายแหละ นะครับ งานเขาดูดีนะงานเขาดูสวย ช่องที่ใช้สอยก็ มีมากมายหลายช่องให้เก็บ เอกสารต่างๆได้ มีให้เลือกสีแทน สีน้ำตาล สีดำนะครับ ติดตามผลงานของเราได้ที่ MAXAM หนังแท้ร้อยล้าน มีสินค้าหลายประเภทเกี่ยวกับหนังแท้ทั้งนั้น เรานิยมในเรื่องหนังแท้เท่านั้น ขอบคุณครับ